โอ้ยช่วงสุดท้ายของรายการคนดังนั่งเคลียร์แล้วคุยกันสนุกสนานมากเลยกับคุณแม่มือใหม่ <coughs> น้องฝ้ายอาลาลินละ
อลินลดาค่ะ
อลินลดาเย็นพูดผิดเบรกสุดท้ายอุตส่าห์ท่องนะคะอลินลดาทีมากรนะคะค่ะน้องฝ้ายคะอาจารย์ถามนิดนึงสิคะทราบว่าเมื่อต้นปีผ่านไปนิดนึงเนี่ยคุณหนุ่มอรรถพรเนี่ยอยู่ๆก็มีข่าวว่าไปบวชแบบไม่พูดไม่จาไม่ล่ำไม่ลำไม่มีใครรู้ <laughs> อยู่ๆก็มีภาพหนูอุ้มลูกแล้วก็หลวงพี่ยืนอยู่ข้างๆทุกคนก็ตกใจว่าเกิดอะไรกันขึ้นน้องฝ้ายเล่าหน่อยได้ไหมคะ
ก็คือจริงๆแล้วพี่หนุ่มบวชเป็นครั้งที่สองค่ะครั้งแรกก็คือมีข่าวแล้วก็มีคนมาอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วอะค่ะก็คือรู้กันอยู่แล้วอะค่ะแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่ปิดกล้องละครเรื่องมนต์จันทราพอดีแล้วมีช่วงเวลาว่างก็เลยบวชเลยค่ะ
ยังไงคะ ประทานโทษนะคะไอ้เรื่องที่บวชเนี่ยบางทีนะคะข้อที่หนึ่งผู้ชายบางคนเขาแบบเขาอยากมีลูกก็ไปบนไว้ถ้า มีลูกจะบวช หนูมีบนบานอะไรไว้ไหมคะ
ไม่ได้บ่นค่ะแต่ว่าเป็นความตั้งใจของพี่หนุ่มค่ะก็คือแบบว่าพี่หนุ่มคิดว่าการที่เคยบวชมาแล้ว
เป็นความตั้งใจ บวชเมื่อตอน20 21ใช่ไหมคะ
ไปประมาณ20ประมาณ30นิดๆอะค่ะ
อ๋อบวชไม่ได้บวชเพราะว่าเข้าเกณฑ์บวชแบบชายหนุ่มฉกรรจ์ทั่วไปบวชแล้วเตรียมเบียดใช่ไหมคะ
ค่ะ <laughs> ก็บวชอาจจะเป็นบวชครั้งแรกบวชให้คุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออค่ะ
แล้วพอมีแต่งงานมีครอบครัวก็เลยอยากจะบวชให้ลูกแล้วก็ภรรยาค่ะ
มีบางคนเขาก็มีความเชื่อนะคะว่าการบวชตอนที่มีลูกแล้วแล้วก็มีภรรยาแล้วเนี่ยก็เหมือนว่าตามหลักที่อ่านในเรื่องของศาสนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตอนเสด็จบวชนะคะตอนเป็นเจ้าชายสิทธัตถะก็มีลูกแล้วบางคนก็เลยถือตามรอยตรงนั้นอันนี้ก็คิดแบบนี้เหมือนกันแต่บางคนก็บอกว่าลูกกับเมียบางทีก็ถือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ตามกันมาการบวชก็ถือว่าเป็นการอโหสิกรรมเพราะฉะนั้นหลังจากสึกออกมาแล้วเราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับลูกแล้วก็กับภรรยาอย่างสันติสุขบางคนเขาก็คิดอย่างนี้แต่ในที่สุดอาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามก็คือคำว่าศรัทธาของพี่หนุ่มเขาแรงกล้ามากบวชนานไหมคะ
ค่ะ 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 ก็บวช3วันค่ะเพราะว่าเวลาน้อยมาก ค่ะ
ก็โกนหัวเข้าวัดเลยแม้จะมาออกการ์ดนะคะเดี๋ยวก็จะเหมือนประมาณว่านี่บวชเก็บเงินเก็บซองอะไรกันอีกก็จะดูวุ่นวายเกรงใจรบกวนก็โกนหัวเข้าวัดไปเลยเงียบๆใช่ไหมคะแล้วหนูไปใส่บาตรทุกวันไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไปทุกวันค่ะก็ไปถวายเพลพระแล้วก็พาลูกไปทำบุญด้วยค่ะ
เหรอคะ เหรอคะเนี่ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็พอทราบอย่างนี้แล้วก็ไม่อยากจะถามต่อเลยแต่บังเอิญมันมีข่าวเมาส์มอยซุบซิบกันนะคะว่าหนูทะเลาะกันหรือเปล่ามีเรื่องเครียดๆในครอบครัวจนกระทั่งคุณหนุ่มเขารับไม่ไหวเขาก็เลยไปบวชทิ้งไปทุกสิ่งทุกอย่างไม่อยากเจอหน้าลูกไม่อยากเจอหน้าเมียรู้อะไรอะไรประมาณเนี้ยหนูเข้าใจนะคะแมงหวีแมงเม่า
ค่ะ
เมา กันไปทั่วพี่ไม่ใช่คนแบบชอบพูดเรื่องชาวบ้านเลยเนี่ยพอดีได้ยินมาก็เลยมาถามหนูหนูคิดยังไงกับคำพูดเหล่านี้คะ
คือตอนนั้นมันเป็นแบบว่าบวชกระทันหันด้วยอะค่ะแล้วก็ทุกคนก็คาดเดากันว่าเราน่าจะทะเลาะกันหรือมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคือรีบโทรถามพี่หนุ่มเลยค่ะ
อืม ใช่เนี่ยฉันก็ได้ยินมาเขาพูดกันยังไงเธอรู้ไหมวันนั้นนะฉันไปนวดหน้านะอีช่างนวดหน้าเขาบอกกูว่าแล้วหม้อข้าวไม่ทันดำปีเดียวเห็นไหมกูว่าเลิกกันก็อีผัวแก่กับเมียมันเด็กกันมันพูดกันไม่รู้เรื่องเดียวเขาเมาหมอยอายุหนูต่างกันไง
ใช่ โทรกัน แต่ซึ่งจริงๆไม่เกี่ยวค่ะก็คือเหตุผลก็คืออยากจะบวชให้ลูกกับภรรยาค่ะ
อืม เหรอคะค่ะและจริงๆแล้วถามหน่อยสิคะสามีอายุมากกว่า12ปีบางทีความคิดความอ่านมันต่างกันนะคะไม่อยากจะบอกว่าหนูมีเมีย มีสามีคราวพ่อมันก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นหนูมีแกปห่างกันประมาณ10กว่าปีหนูเคยมีไหมคะว่าความคิดมันไม่ตรงกันน่ะ
ความคิดไม่ตรงกัน
เราอยากจะกินแม็กก็อยากจะกินเมี่ยงคำอะไรอย่างเงี้ยมันถึงขนาดนั้นไหมคะ
ไม่หรอกค่ะอันนี้คือปัญหาน้อยมากค่ะที่จะแบบว่าเขาอยากจะได้อะไรแล้วเราอยากจะได้อะไรก็คือส่วนใหญ่จะมาคุยกันมากกว่า
เออ
ค่ะแล้วก็ความต่างระหว่างวัยก็จริงๆไม่นะคะเพราะว่าพี่หนุ่มไม่ค่อยทำตัวแก่
เขายังคงดูหนุ่มนะเขาหนุ่มสมชื่อตลอดเขาเป็นผู้ชายที่ไม่ยอมแก่เดียนพอจะทราบนะคะดูแลตัวเองมาก
ใช่ค่ะ ไม่ค่อยไม่ได้ดูแลขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเขาจะดูไม่แก่ค่ะด้วยอารมณ์แล้วก็
อืม
การกระทำของเขาอะค่ะไม่แก่
คงได้ความสนุกสนานแบบ humorist แบบของคุณพ่อพูลสวัสดิ์มาเขาเป็นคนสนุกคุณอาเขาเป็นคนขำกลิ้งอะไปไหนมาไหนเป็นคนสนุกใครอยู่ด้วยก็ไม่เครียดอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะค่ะทีนี้อาจารย์ถามหนูต่อได้ไหมคะหนูอยู่กันสองคนมีปากมีเสียงกันไหมคะผู้ใหญ่กว่าเขาดุไหม
ใช่ ค่ะ อืมดุไหมไม่ดุค่ะส่วนใหญ่หนู
แล้วหนูล่ะคะไปวีนใส่ผัวบ่อยไหมคะ
ก็อาจจะเป็นแบบว่ามีงอนบ้างอะไรบ้างค่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาคนสองคนซึ่งแบบเกิดกันคนละที่ตระกูลไม่เหมือนกันชาติแบบไม่เหมือนกันเลยแล้วก็พอมาอยู่ด้วยกันนะก็ต้องมีอะไรที่แบบมันไม่เข้ากันบ้าง
หนูคิดว่าหนูต้องจำเป็นต้องยอมสามีไหมคะและหนูต้องเป็นภรรยาที่เป็นช้างเท้าหลังไหมคะใจมันคิดอย่างนี้ตลอดไหมคะว่าเย็นไม่หือไม่อือค่ะมีลูกมีผัวแล้วเดี๋ยวมันทิ้งกูจะทำยังไงอะไรอย่างนี้คิดไหมคะ
<laughs> ไม่คิดค่ะ
ไม่คิดเลย
ก็คืออะไรถูกก็บอกว่าถูกอะไรไม่ชอบก็ไม่ชอบอะค่ะ
เวลาหนูโมโหมากที่สุดหนูใส่สามีหนูขนาดไหนคะเฟี้ยงของใส่เขาไหมคะ
อุ้มไม่เลยค่ะก็พูดกันเฉยๆค่ะ
แล้วสามีเวลาเขาอารมณ์ไม่ดีเขาเป็นยังไงคะหนู
ก็พูดคือส่วนใหญ่ไม่เคยขึ้นคำหยาบกันแล้วก็ไม่เคยขึ้นเสียงกันค่ะก็แค่คุยกันคุยกันด้วยเหตุและผล
แรงที่สุดเลยตั้งแต่แต่งงานกันมาเนี่ยคืออะไรคะที่แรงสุดแล้ว
ใช่ค่ะ แรงที่สุดอาจจะเป็นเพราะว่าพูดกันไม่เข้าใจมากกว่าค่ะสมมติว่า พูดด้วยอารมณ์ที่แบบโกรธหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ซึ่งบางทีหน้าเขาหงิกๆเราก็แบบเราก็พูดขึ้นมาเราก็นึกว่าเขาโกรธเราแต่ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาหน้าตายไปไงแล้วหน้าเขานิ่งๆ
เขาเป็นคนหน้านิ่งอยู่แล้วค่ะ
แล้วเราก็หน้าเป็นใส่มันก็หายกัน
ใช่แล้วก็หน้านิ่งกลับหายกัน
เอาเหรอคะหนูคะเวลาโกรธกันใครง้อใครก่อนมา
ส่วนใหญ่ก็จะเงียบกันไปทั้งคู่ค่ะแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ
เออก็ดีนะคะให้เวลามาเป็นตัวทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันลดลงไปเองเพราะยังไงมันก็โกรธกันไม่ลงหรอกมันมีลูกกันแล้วอะใช่ไหมคะหนูขาตั้งแต่หนูแต่งงานมาหนูทิ้งเพื่อนฝูงไปเยอะไหมคะแล้วก็หนูมัวแต่ดูแลลูกกับสามีแทบจะตัดขาดไปเลยไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็แทบจะตัดขาดค่ะเพราะ
โอ้ยเพื่อนฝูงก็คงคิดนะไอ้นี่มีผัวแล้วลืมเพื่อนอะไรก็เมากันไม่ออก
ไม่ค่ะก็แบบว่าก็คุยกันค่ะแล้วก็เจอกันบ้างนอนนานมากกว่าจะเจอกันอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาก็เข้าใจว่าแบบเรามีครอบครัวแล้วก็ต้องดูแลลูกอย่างเงี้ย
แล้วสามีคุณล่ะคะได้ข่าวว่าทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเลยกลายเป็นคุณพ่อที่แสนดีกลับบ้านตรงเวลารีบกลับบ้านมาดูลูกอะไรเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมพี่หนุ่มอ่ะ
เปลี่ยนไปเยอะมากค่ะเพราะปกติแล้วพี่หนุ่มจะมีร้านเป็นของตัวเองก็จะเข้าทุกวันค่ะ
อืม ค่ะ
แต่พอแบบมีลูกก็เหมือนต้องกลับบ้านมาดูลูกทุกวันก็นานๆแบบนานมากกว่าจะเข้าไปทีนึงก็พาลูกไปด้วยค่ะ
อืม อ๋อเหรอคะแล้วคิดไหมคะว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะไม่สังคมเลยแล้วก็หลงลูกแล้วก็เฝ้ากันกับภรรยาแล้วทำให้สังคมเขาน้อยลงหรือเปล่าคะ
เขาก็มีการติดต่อบ้างอะค่ะคุยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเพื่อนๆก็เข้าใจแล้ววันหนึ่งถ้าเกิดลูกโตพาลูกไปด้วยได้ก็จะไปค่ะ
เหรอคะอาจารย์ถามหน่อยสิคะ หนูรักกันเนี่ยอาจารย์เข้าใจนะคะแต่ทันทีที่มีลูกหนูคิดไหมคะว่าลูกทำให้หนูกับสามีรักกันและเข้าใจกันมากขึ้น
ใช่ค่ะ ฝ้ายว่าส่วนหนึ่งของการมีครอบครัวมีลูกเนี่ยทำให้คนสองคนรักกันมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วเมื่อเวลามีปัญหาอะไรก็ตามอะค่ะจะแบบจะเลิกกันหรือจะแยกกันอะมันลำบากอะค่ะมันยังไงก็ไม่ได้เพราะว่าเราต้องทำให้ลูกเรามีความสุขที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม มันเป็นความรู้สึกเพราะเรามีลูกแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะคุณผู้ชมคะที่หลายคนพอแต่งงานกันเสร็จอยู่สิเนี่ยก็ดูสิน่ารักน่าเอ็นดูก็อยากจะมีครอบครัวที่สุขสันต์แต่ถ้าหากใครบางคนที่เขายังไม่มีลูกล่ะน้องฝ้ายจะทำยังไงล่ะ
คือไม่มีลูกแล้วแบบอยู่ด้วยกันแล้วทำยังไงก็ไม่มีลูก
เออถ้าวันนี้หนูอยู่กับเขาแล้วหนูไม่มีลูกล่ะคะ
ก็จริงฝ้ายก็รู้สึกว่าก็เป็นส่วนดีอีกอย่างหนึ่งนะคะเราจะได้ใช้ชีวิตกันสองคนได้ไปเที่ยวได้ทำอะไรที่อยากจะทำโดยไม่ต้องมีความกังวล หรือว่าห่วงลูกตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้เหมือนกัน
อืม ค่ะเห็นไหมคุณผู้ชมคะไม่ใช่หมายความว่าพอเรามีลูกเราจะมีความสุขพอเราไม่มีลูกเราจะกลายเป็นทุกข์เราก็แสวงหาความสุขอย่างอื่นในสิ่งที่ตัวเองไม่มีนั่นก็คือการใช้ชีวิตสองคนให้มีความสุขอย่างเต็มที่โอ้อาจารย์ว่าหนูมีมุมมองของชีวิตแล้วมีอะไรต่อมีอะไรที่แปลกมากหนูโตเกินวัยอะค่ะน้องฝ้ายครับเวลาของเราใกล้จะหมดอยากให้น้องฝ้ายได้มีโอกาสคุยกับคุณผู้ชมแบบเยอะๆนิดนึงนะคะว่าการที่เกิดมาเป็นลูกผู้หญิงอายุยังไม่มากก็ต้องมีครอบครัวต้องดูแลสามี ต้องยังคงมีหน้าที่การงานที่ต้องทำเดี๋ยวนี้นะคะรักกันง่ายค่ะแล้วก็เลิกกันง่ายด้วยสังคมนะคะมีแต่เรื่องพ่อไม้แม่ไม้แล้วก็ทิ้งลูกเต้านะคะขาดความรับผิดชอบกันเยอะแยะไปหมดเลยของน้องฝ้ายนะคะอยู่ดีมีความสุขนะคะหน้าอิ่มเอิบยิ้มแย้มแจ่มใสน้ำหนักยังไม่เห็นจะต้องไปแคร์หรือว่าจะต้องไปลดให้สวยหรืออะไรนะคะเลี้ยงลูกให้นมได้ตั้ง9 เดือนสุดยอดค่ะหนูให้กำลังใจกับคุณผู้ชมที่ชมรายการแล้วก็เป็นแฟนคลับของหนูทั้งสามีภรรยาหน่อยสิคะ
ก็ฝ้ายคิดว่านะคนเราอย่างคนที่ยังไม่มีสามีหรือยังไม่ได้แต่งงานอะนะคะก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่ค่ะแล้วก็วันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวคนที่ใช่เขาจะเข้ามาเองค่ะแล้วก็คนที่แต่งงานแล้วมีลูกแล้วก็อยากให้ดูแลลูกแล้วก็สามีให้ดีๆค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนที่เราเลือกแล้วก็เป็นคนที่เรารักที่สุดแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วคนที่ ยังที่มีลูกแล้วเอ้ยที่ยังไม่มีลูกแต่ว่ามีสามีแล้วอะนะคะก็อยากให้ดูแลกันและกันให้ดีที่สุดค่ะ
ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม Subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดสิเร็วกด